สวัสดีครับ วันนี้ทางชมรมไอคิโดแม่ฮ่องสอน มีเทคนิคการป้องกันตัวโดยการประยุกต์วิชาไอคิโดมาฝาก คิดว่าเป็นเทคนิคที่ไม่ยากจนเกินไปนัก วันนี้ก็จะสอนการแก้เมื่อถูกคนร้ายจับข้อมือรวบจากข้างหลัง พูดง่ายๆคือคนร้ายมาจากทางด้านหลัง แล้วจับข้อมือเราทั้งสองข้างเอาไว้ครับ ไปดูเทคนิคที่หนึ่งกันครับ เทคนิคนี้เมื่อคนร้ายอยู่ข้างหลังแล้ว จับข้อมือสองข้างของเราเอาไว้ ให้เราผ่อนคลายหัวไหล่ แล้วถอยหลังไปชิดกับคนร้าย พร้อมๆกับยกมือสองข้างของเราขึ้น เหมือนกับจะทำท่าพนมมือสวัสดี จากนั้นใช้มือขวาของเราจับมือซ้ายของคนร้ายบิดขึ้น หรือจะใช้มือซ้ายของเราจับมือขวาของคนร้ายก็ได้ บิดฝ่ามือของเขาขึ้น พร้อมๆกับสไลด์ตัวของเราออกด้านข้าง ตามด้วยการหมุนตัวกลับ แล้ววางฝ่ามือของคนร้ายที่เราบิดนั้นลง คล้ายๆกับทำท่าฟันดาบลงนะครับ คนร้ายจะล้มฟาดไปด้านหลัง และหากบิดฝ่ามือคนร้ายขึ้นไปแล้ว คนร้ายยังออกแรงต้าน และพยายามดันตัวเข้ามาหาเรา ให้เราใช้เท้าที่อยู่ใกล้ตัวคนร้ายนั้น ขวางเท้าคนร้ายไว้ จากนั้นดึงมือที่เราบิดฝ่ามือคนร้ายนั้นลง คนร้ายจะล้มฟาดไปข้างหน้าในวิชาไอคิโดเราเรียกเทคนิคนี้ว่ายูชิโร่เรียวเทโตริซังเกียว เป็นเทคนิคที่ไม่ยากเกินไปนะครับ หากแต่ต้องค่อยๆฝึกด้วยความระมัดระวัง ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าสนใจอยากฝึกวิชาไว้ป้องกันตัว หรือสร้างสุขภาพที่ดี ก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้คลิปวิธีป้องกันตัวจากชมรมไอคิโดแม่ฮ่องสอนขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ